หวังสิ่งใหม่สิ่งที่ดี ที่สุขสม หวังสังคมอุดมสุข คือยุคใหม่ หวังท้องฟ้าเป็นสีทองของอำไพ หวังประชาชนเป็นใหญ่ ในแผ่นดิน มิตรสหายที่เคารพรักทุกท่าน กับผมสหายชัยโย ขออนุญาตทำหน้าที่ นำพาพี่น้องมิตรสหายร่วมรำลึกไว้อาลัย ในวาระที่พวกเราได้นำ อัฐิสหายลุงขจัด มา บรรจุไว้ใน สถูปณอนุสรณ์สถานวีรชนภูพานแห่งนี้ นะครับในวันนี้ ก็ขอ นำเรียนประวัติคุณลุงคร่าวๆนะครับ สหายขจัดเป็นนักรบ ปฏิวัติผู้หนึ่ง ที่อุทิศตนเข้าร่วมกระบวนการต่อสู้ปฏิวัติ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย จนถึง วัยชราภาพ ตลอดชีวิตของการต่อสู้ปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ให้ดีงาม ต้องผ่านอุปสรรคความยากลำบากนานับประการ แต่สหายขจัด ก็ไม่เคยท้อแท้ ต่ออุปสรรคความยากลำบากใดๆได้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพรรค ตั้งแต่เป็นนักรบธรรมดา ด้วยความกล้าหาญอดทนเสียสละ จนกระทั่ง สมัชชาสี่พรรคสมัยประชุม เมื่อปี 2525 สหายขจัดได้รับเลือกเป็น คณะกรรมการกลางพรรค และได้ทำหน้าที่จนถึงวันสุดท้ายของการต่อสู้คือสงครามเย็นยุติลง คุณลุงก็ได้เข้า ร่วมพัฒนาสังคมไทยเหมือนกับมิตรสหายทั่วๆไป สหายขจัด เป็นผู้หนึ่งที่เห็นแก่ตัวน้อยที่สุด สหายขจัดเป็นผู้หนึ่งที่เห็นแก่ส่วนรวมมากที่สุด กล้าหาญทรหดอดทนและมีจิตใจเสียสละ จนถึงที่สุด สหายว่า ด้วยดวงจิตรักมวลชนคนทุกข์เข็ญ ด้วยรักชาติรักธรรมผู้ลำเค็ญ จะตายเป็นจะสรรสร้างทางดีงาม หวังสิ่งใหม่สิ่งที่ดี ที่สุขสม หวังสังคมอุดมสุข คือยุคใหม่ หวังท้องฟ้าเป็นสีทองของอำไพ หวังประชาชนเป็นใหญ่ ในแผ่นดิน ขอเชิญมิตรสหายทุกท่านนะครับนิ่ง สัก1 นาทีเพื่อไว้อาลัยให้คุณ หันหลังกลับครับ โอกาสหน้าพี่น้องมิตรสหาย ก็คงจะ ให้การสนับสนุนและก็ร่วมกิจกรรม ในโอกาสต่อๆไปกราบขอบพระคุณครับ